สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Projector Acer นะครับ รุ่น X1228H นะครับผม ความละเอียด XGA นะครับ ภาพที่เห็นอยู่นะครับ ถ้าวาง 4 เมตรนะครับ จะได้เต็มจอ 100 นิ้วนะครับผม ตัวนี้แสง 4,500 ลูเมนนะครับ ก็เปิดไฟฉายได้เลยครับ ภาพอย่างที่เห็นครับ เรา อยู่กับที่กล่องทีวีดิจิตอลนะครับ ดูช่องไทยรัฐอยู่นะครับผม โอเคครับ เรามาดู body กันนะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดเครื่องนะครับ
ใกล้กัน
แล้วก็ปรับซ้ายขวานะครับ
5 ด้วย
ปุ่ม
นายอำนาจ
back นะครับ แล้วก็ enter เลือกนะครับ แล้วก็สถานะ
พ่อขี่รถจักรยาน
การใช้งานนะครับ
ตัวใช้จะลอนน้ำมัน
มีไฟให้เลือกให้ดูนะครับผม
ว่าพ่อ
แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับ
ฝักบัว
เป็นก้านซูมนะครับ zoom in zoom out นะครับ แล้วก็นี้ก้านโฟกัสนะครับ
ประจำ
โฟกัสให้คมๆเลยนะครับ
ตำรวจตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบ
ฉายจอ100 นิ้วไม่ต้องห่วงครับ 4 เมตรเนี่ย
ร่างไปชันสูตร
ร้านอาหารใช้ได้นะครับผม
วิทยาศาสตร์นิติเวชโรงพยาบาล
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูพอร์ตการใช้งานกันครับ ต่อไปครับผม
แท้จริงตามเป็นหลายช่วง
ช่องเชื่อมต่อหรือว่าพอร์ตการใช้งานนะครับ ก็จะมี HDMI นะครับ ที่เราต่อกันอยู่นะครับ ที่ฉายภาพไปให้ดูนะครับผม
เพื่อป้องกันการระบาด
USB Type A นะครับ เป็น DC out นะครับ 5 โวลต์นะครับผม
ผู้ผลิต
แล้วก็ VGA in
ก็สั่งระงับ กระบวนการ
VGA out นะครับผม
สัปดาห์ก่อน
แล้วก็วิดีโอนะครับ ตัวเก่าเลยนะครับ Audio in Audio out นะครับ ที่เป็น 3.5 มิลนะครับผม
แฟรนไชส์
แล้วก็เป็น RS 232 นะครับ พอร์ต control นะครับ หรือว่า
บางแห่ง
สำหรับช่างนะครับผม
พนักงานเพียงพอ
แล้วก็ DC in ตรงนี้เลยครับผม
รายใหม่ในญี่ปุ่นกำลังแซงหน้าในหลายประเทศ
หมดครับ ข้างหลังไม่มีอะไรแล้วนะครับ
กว่า1 ล้าน
ครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับ ตอนนี้ทำโปรโมชั่นแรงมากเลยนะครับผม จากปกตินะครับราคาเปิดตัว 19,900 นะครับ ลดลงมานะครับ ตอนนี้หน้าเว็บคือ 16,900 นะครับ ยังไม่พอนะครับ ลดลงมาอีกนะครับ 12,900 ครับผม ของมีจำนวนจำกัดนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ X1228H นะครับ 4,500 ลูเมนนะครับผม ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ จะหมดเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ในช่องทาง Facebook YouTube นะครับ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามสินค้านะครับ ได้เลยนะครับที่ 026420781 นะครับ Projector Outlet ครับผม ขอบคุณครับผม